สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำน้ำพริกเผาหมูนะคะ ให้ดูนะคะย่าพรก็เปิดเตาก่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ เดี๋ยวย่าพรจะผัดหมูนะคะ อันนี้น้ำพริกที่ย่าพรตำแล้วค่ะ มีพริกขี้หนูแห้ง 30 เม็ด แล้วก็กระเทียมเจียว หอมเจียว พริกแห้งนี้ย่าพรก็เอาไปทอดนะคะ แล้วย่าพรก็ตำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ละค่ะ เดี๋ยวย่าพรจะคนหมูนะคะ ย่าพรก็ใส่หมูค่ะ หอมกับกระเทียมนี่ย่าพรใส่เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ใส่หมูค่ะ นี่ เดี๋ยวย่าพรก็ผัดหมูก่อนค่ะ ผัดหมูให้สุกๆก่อน แห้งๆ แล้วเดี๋ยวย่าพรย่าพริกลงไปคน น้ำพริกหมูของย่าพรไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวย่าพรก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่มะขาม เดี๋ยวย่าพรเอาเกลือมาใส่หน่อย ย่าพรก็รวนหมูให้สุกดีๆก่อนนะคะ ให้หมูสุกแห้งๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่พริกลงไป น้ำส้มมะขามย่าพรก็เหลวนะคะย่าพรใส่ไป2ช้อนค่ะ ถ้าไข่ข้นๆก็ใส่สักช้อนหนึ่งหรือไม่ถึงช้อนก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมใหม่ก็แล้วกัน ของย่าพรมันเหลวๆ ย่าพรไม่ได้คั้นข้นค่ะ ย่าพรก็ใส่เกลือไป นิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เปรี้ยวได้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้หวาน ยังไม่ใส่หวาน ย่าพรก็ใส่หวานไปช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนพูนๆค่ะ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ หมูสับย่าพรก็ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะย่าพรสับเอง ชิมก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ย่าพรก็เอาพริก ที่ย่าพรตำเนี่ยใส่ไปเลยค่ะ ใส่ลงไปผัดด้วยกันนะคะ ย่าพรก็จะชิมใหม่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ มีเปรี้ยวมีหวานนะคะ แล้วก็มีเค็ม แต่เค็มยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วค่ะ เดี๋ยวย่าพรรอเผื่อน้ำแห้งแล้วมันจะเค็ม ถ้าไม่เค็มเดี๋ยวย่าพรจะเติม ตอนนี้ก็เค็มแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เค็มจัด เดี๋ยวรอให้ น้ำพริกย่าพรแห้งกว่านี้หน่อยนะคะ เอาไปกินกับผักค่ะ คลุกข้าวก็ได้ค่ะ ที่ย่าพรใส่น้ำปลาเพราะว่าย่าพรคิดว่าไม่ได้อยู่นานนะคะ เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็หมดแล้วก็เลยใส่น้ำปลาด้วยเกลือด้วย ถ้าเราเก็บไว้นานๆเราก็ควรที่ใส่แต่เกลือนะคะ ส่วนมากเขาจะใส่แต่เกลือกัน แต่ย่าพรว่ากินแป๊บเดียวหมดเขาไม่ได้ทำเยอะ ชิมอีกทีค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะคะ อีกช้อนหนึ่งค่ะ เค็มน้อยไปหน่อย ใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ เป็น2ช้อนแล้วค่ะ จะได้รสจัดๆ โอ้น้ำพริกเผาของย่าพรน่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วย เผ็ด พริกขี้หนูเนี่ย30 เม็ดเผ็ด น่าดูเลย กินกับข้าวสวยๆนะคะ ร้อนๆ แล้วก็ผัก กรอบๆนะคะ อ่อนๆ กินกับแตงกวามะเขือ แล้วก็ผักกาดขาว อร่อยน่าดูเลย ไปชิมก่อนนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย แล้วก่อนก็ปิดเตานะคะ ฉุนมากๆเลยเป็ด <coughs> เผ็ด <coughs> น่าดูเลย พริก30 เม็ด เผ็ดมากๆ ยายพรก็ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นใส่จานอย่างเดียวพอแล้ว เผ็ดจริงๆ แต่ถ้าเกิดทำน้ำพริกไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยค่ะ ต้องเผ็ดๆ ไม่ได้เอากระดาษทิชชู่ออกมา นี่ค่ะ น้ำพริกของย่าพรเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกเผาหมูค่ะ ของย่าพรเสร็จแล้วนะคะ ย่าพรใส่กระเทียมเจียว ถ้วยหนึ่ง หอมเจียวถ้วยหนึ่ง แล้วก็พริกขี้หนู แห้งทอด 30 เม็ด แล้วย่าพรก็มาตำรวมกันค่ะ แล้วก็หมู2เท่า ก็คือ2ถ้วยค่ะ แล้วก็ใส่เส้นมะขามนะคะ น้ำมะขาม ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลแค่นี้ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ